สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสาธิตวิธีการติดตั้งแอป DLT Smart Queue นะคะ หรือแอปจองคิวต่อใบขับขี่รถยนต์ทุกประเภทนะคะ ก่อนอื่นก็ให้เราเข้าไปที่ Play Store นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า DLT Smart Queue นะคะ ระบบก็จะเข้าสู่แอป DLT Smart Queue นะคะ ให้เรากดติดตั้งนะคะ เมื่อระบบติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรากดที่ปุ่มเปิดค่ะ ก็ให้เราเลือกภาษาไทยนะคะ กดที่ปุ่มตกลงค่ะ เสร็จแล้วให้เรากดใช้งานโดยบัตรประชาชนนะคะ ก็ให้เราใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักของเราลงไปนะคะ ถ้าหมายเลขบัตรถูกต้องนะคะ ก็จะมีเครื่องหมายถูกนะคะ สีเหลืองปรากฏขึ้นมาก็ให้เรากดที่เครื่องหมายถูกสีเหลืองเลยนะคะ แถวแรกนะคะ ให้เรากดเลือกนายนางหรือนางสาวนะคะ แล้วก็ใส่ชื่อแล้วก็นามสกุลของเราลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราใส่วันเดือนปีเกิดลงไปนะคะ ให้ตรงกับบัตรประชาชนของเรานะคะ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราที่เราใช้งานเป็นประจำนะคะ เพื่อติดต่อได้นะคะ แล้วก็ใส่อีเมลนะคะ อีเมลกับไลน์นี่เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ พอเราใส่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เรากดที่คำว่าลงทะเบียนค่ะ ระบบก็จะเข้าสู่หน้าให้เราสร้างรหัสผ่านใหม่นะคะ ก็ให้เราใส่รหัสผ่านเข้าไปนะคะ ก็คือรหัสอะไรก็ได้นะคะ ที่เราจะตั้งนะคะ เวลาจะเข้าสู่ระบบนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เรายืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะคะ ถ้าใส่เสร็จแล้วก็ให้กดปุ่มยืนยันค่ะ เสร็จแล้วก็จะเข้าสู่หน้าของสำนักงานนะคะ ให้เราเลือกนะคะว่าเราอยากจะเลือกต่อใบขับขี่หรืออบรมทำใบขับขี่นะคะ ที่จังหวัดไหนนะคะ ก็ให้เรากดเลือกได้เลยนะคะ อันนี้เราก็สมมติว่าเราจะเลือกจังหวัดนนท์นะคะ ก็ให้เรากดเข้าไปที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ พอกดเสร็จแล้วให้เข้าไปหน้านี้ก็ให้เรากดที่ปุ่มตกลงนะคะ ก็จะเข้าสู่หน้างานทะเบียนงานใบอนุญาตนะคะ ถ้าเราจะทำใบอนุญาตใบขับขี่นะคะ ก็ให้เรากดที่งานใบอนุญาตนะคะ เสร็จแล้วในหน้างานใบอนุญาตนะคะ ก็จะให้มีให้เราเลือกนะคะว่าเราจะต่อใบอนุญาตนะคะ ขับรถจาก 5 ปีเป็น 5 ปีนะคะ ก็คือหมดอายุเกิน 1 ปีขึ้นไป หรือว่าจะต่อ 5 ปีเป็น 5 ปีที่อายุหมดอายุไม่เกิน 1 ปีนะคะ ขออบรมในสำนักงานหรือว่าอบรมออนไลน์นะคะ เราก็สามารถที่จะเลื่อนดูได้นะคะว่าของเราตรงกับแบบไหนนะคะ ถ้าเราเลือกแล้วนะคะ ก็ให้เรากดเข้าไปนะคะ ว่าเราจะต่อแบบไหนนะคะ สมมติว่าเราจะต่อใบอนุญาตส่วนบุคคลนะคะ 5 ปีเป็น 5 ปีอายุหมดอายุไม่เกิน 1 ปีนะคะ อบรมผ่าน e-learning นะคะ เราก็กดเข้าไป ก็จะมีปฏิทินให้เราเลือกนะคะว่าเราจะเข้าอบรม ในวันไหนและจองคิวในวันไหนนะคะ ว่างนะคะ ก็จะมีบอกนะคะว่าจุดสีดำก็คือว่าง สีเหลืองก็คือจองคิวเต็มแล้วนะคะ สีแดงก็คือเป็นวันหยุดนะคะ ก็ให้เราเลือก อย่างเช่นพฤษภามิถุนาอันนี้เต็มหมดแล้วนะคะ เราก็เลื่อนไปนะคะ อย่างเดือนกรกฎาคมสิงหาคมก็ยังว่างนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกได้ในวันที่เป็นสีดำนะคะ แต่ถ้าเราไม่เลือกนะคะ เราก็สามารถที่จะคลิกที่ลูกศรแบ็กกลับไปดูวันอื่นได้นะคะ ว่ามีเวลาไหนที่ว่างบ้าง วันไหนที่ว่างบ้างนะคะ ที่จะตรงกับเวลาที่เราอยากจะไปอบรมนะคะ อยากจะจองคิวนะคะ ถ้าเราจะเลือกอบรมวันไหนนะคะ หรือว่าจองคิววันไหนนะคะ ก็ให้เรากดเข้าไปที่วันที่นั้นนะคะ แล้วก็เดือนนั้นนะคะ อย่างเดือนมิถุนายน 64 นะคะ ก็จะมีวันว่างนะคะนี่รอบเช้า 10 โมงนะคะ จะว่าง 1 ที่นะคะ รอบบ่ายโมงนะคะ ก็จะว่าง 7 นะคะ ถ้าเราจะจองรอบเช้าเราก็กดเข้าไปที่รอบเช้า 10 โมงนะคะ ถ้าจะจองรอบบ่ายก็กดเข้าไปที่รอบบ่ายนะคะ ก็จะมี รายละเอียดด้านล่างนะคะ บอกเราว่าเราจองเวลาไหนวันที่เท่าไหร่นะคะ ที่สำนักงานไหนนะคะ ถ้าเราตกลงโอเค เราจะเลือกอันนี้นะคะ ก็ให้เรากดที่ยืนยันการจองค่ะ ก็ง่ายแล้วก็ไม่ยุ่งยากนะคะ อบรมออนไลน์ ก็ปลอดภัยดีนะคะจากโควิดค่ะ แล้วก็ไม่เสียเวลาต้องไปต่อคิว แล้วก็ไปนั่งรอคิวนานๆนะคะ ใครที่มีแผนจะต่อใบขับขี่ในช่วงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทำ ตามคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้นะคะ โปรดกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ